คำเตือนคลิปนี้อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน การเล่นโป๊กเกอร์ควรศึกษาให้ดีก่อนเล่น ไม่แนะนำให้ทำตาม คลิปนี้เป็นเพียงแค่การนำเสนอช็อตโป๊กเกอร์สนุกๆ ในรายการ World Poker Tournament เท่านั้น มาร่วมขับกับเรา @WPTTH มีแอดนำหน้านะครับทุกคน มาดูจังหวะนี้ไรอันได้ 98 ติดสุด เปิด raise ไป 23,000 ชิป แพทได้แหม่ม10 ติดสุดขอ call ตามไปลุ้นสักหน่อย แล้วฟอบเปิดออกมาเป็นแหม่ม20 โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเปิดแบบนี้เป็นเรื่อง จังหวะนี้แพทติด 2 คู่ทันทีขอเช็คตีเนียนไปก่อน ในขณะที่ไรอันหากเข้าหลามตัดเข้าอีกใบจะ flush ถ้าแจ็คเข้าจะ straight ลุ้นได้หนักแบบนี้ขอ bet ไป 25,000 ชิปทันที แพทนั่งคิดสักหน่อยตัวเขาก็ยังมีโอกาสสูงมากที่จะเปลี่ยน 2 คู่เป็น full house ได้ แถมในจังหวะนี้มีคู่แหม่มเขารู้ตัวในทันทีว่าไพ่เขานำหน้าไรอันแน่นอน ไม่รอช้าขอกดดันกับเกทับไปทันที 68,000 ชิป ไรอันก็ไม่ยอมง่ายๆขอสวนด้วยการฮุกซ้ายเกทับไปอีก 150,000 ชิป โอ้โห เดือดมากครับรอบนี้ แพทบอกถ้ามั่นใจขนาดนั้นของงัดทุกกระบวนท่าประกาศ all in ใส่ทันที ไรอันก็ call ตามทันทีเหมือนกัน ทั้งคู่เปิดไพ่โชว์ของดีบนมือ ไรอันเซ็งนิดหน่อยที่รู้ว่าตกเป็นรอง แต่ก็ไม่ผิดคาดเพราะเขายังลุ้นได้อีกมากทั้ง flush ทั้ง straight แพทก็มีเป่าปากเหมือนกันเพราะหากเข้าหลามตัดเข้าอีกใบโอกาสแพ้สูงมากจริงๆ และมาลุ้นกันในรอบ turn และ turn เปิดออกมาเป็นแจ็คเข้าหลามตัดครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อคดีพลิกไรอันติด flush ทันทีครับท่านผู้ชม แพทถึงกับเซ็งเลยทีเดียวไม่คิดว่ามันจะออกจริงๆ ไรอันยิ้มดีใจเลยทีเดียวงานนี้สงสัยพี่แกจะชนะแน่นอน และริเวอร์เปิดออกมาเป็นแหม่มเข้าครับ โอ้โห เกินไปแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ยคดีพลิกแล้วพลิกอีก กลายเป็นแพทที่กลับมาชนะด้วยไพ่ full house เฉยเลย เหลือจะเชื่อมากครับท่านผู้ชมแฟนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ เปิดออกมาแบบนี้ โอ้โห มันเหลือจะเชื่อมากจริงๆ ยินดีด้วยครับผม World Poker Tour Global Thailand เว็บโป๊กเกอร์ออนไลน์ชื่อดังเปิดมานานกว่า 20 ปี พร้อม Ambassador ชื่อดังมากมาย ตอนนี้เว็บมาเปิดบริการในไทยแล้ว เล่นง่ายมีภาษาไทยได้รับการรองรับจาก WPT Global